ปวดตั้งแต่เอว สะโพก เส้น หน้าขาเนี่ยหน้าตามลงไปเนี่ยปวดหมดเลย
ค่ะ
ทำงานหนักก็ไม่ได้กวาดจะกวาดยักย้ายยังไม่ได้เลย
อืมเจ้าค่ะ
อืมเพราะ
มันอืม
เพราะว่ามันมันมันเป็นมานานแล้วถึงหกปีแล้วไงพอกินไปรู้สึกว่ามันปวดขึ้นปวดขึ้นปวดขึ้นจนหมดห้าซอง แล้วมันก็เบาปวดลงปวดลงปวดลง
ค่ะ
จากคนเดินไม่ได้ห้าเมตรเนี่ย กลับเดินได้ห้าเมตรและเดินได้หนึ่งกิโลไปกลับได้สบายรู้สึกว่ากินดีบูนี่เข้าไปแล้วมันก็อาการเหล่านี้มันก็ค่อยๆคลายไปหายไปเรื่อยๆ จะหายแวบไปเหมือนเทวดาไม่ใช่อะ
ค่ะ
ยินดีด้วยถ้าใครตัดสินใจมาทางนี้นะ ขอส่งเสริมด้วย
ค่ะ
เพราะว่ามันได้ผลจริงๆ
ค่ะ
ถ้าไม่ได้ผลอาตมาไม่กล้ารับรองหรอก เพราะอาตมาก็ ทุกวันนี้ก็ไม่ปวด
ค่ะ
ปวดนอนไม่ได้เลย เดินไม่ได้เลยนอนเป็นเดือนนะ
อืม อืม
ครับ
ปวดตั้งแต่ช่วงไหนถึงช่วงไหนครับพ่อ
ช่วงสะโพกลงไปตีนนะขาลงไป
อืม
ครับ
มันร้าวมันตึงไปทั้งหมดเลยใช่ไหมพ่อ
ครับ เท้าไม่ได้เลยแตะพื้นไม่ได้ตีนแตะพื้นไม่ได้
อ๋อ ย่ำลงไม่ได้เลย
ย่ำลงไม่ได้ต้องนอนกลิ้งเลย
เข้าห้องน้ำเป็นยังไงครับ
โอ้ยต้องประคองพระไปโอ้ยกว่าจะไปถึงเก้าอี้ใช่เก้าอี้ดันไป
เห็นผลอยู่ที่ซองที่เท่าไหร่ครับพ่อ
ซองประมาณซองที่สี่
ซองที่สี่ก็เริ่มเห็นผลแล้ว
ครับครับ
แล้วรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับ
ครับ ค่อยขยับขาก้าวเดินได้นะ จากเดินไม่ได้ค่อยลุกไปเอ้าเข้าห้องน้ำได้แล้ว
ปวดตั้งแต่ช่วงสะโพก
เนี่ยถ้าช่วงเนี่ยสะโพกลงไปเนี่ย ขัดแต่ว่าขัดยืนขึ้นมันจะต่ำขึ้นมาหอดเอวขัดเขายืนน่ะ
ตึงลงมาที่ขา ข้างเดียวใช่ไหมครับพ่อเป็นข้างเดียว
ข้างเดียว เป็นข้างเดียว
แต่ทำให้เราแบบใจเสียเลย
โอ้ย ตายซะดีกว่า ตอนนั้นน่ะเออ
ตั้งแต่ ตั้งแต่ช่วงเอว
แม้ตาบายก็บ่ได้ อาบน้ำก็ลูบบ่ได้
อืม
เก็บพอข้างนอกวันเถอะ
อืม คือใคร
ทีนี้คือบ่มีหยังเกิดขึ้นเนี่ย
ใครอย่ามาแตะว่างั้นเถอะ
โอ้ ยแก่สูงแห้งก็บ่ได้เจ็บไหล ของตากินได้ เจ็ดซอง ดีมาแต่ซองที่แรก
อ๋ออันนี้ก็บอกเลยว่า
โอ้ยอยากให้ผู้ใดเจ็บทนอยู่จะไปทรมานเงินเงินพันเนี่ยเงินสองสามพันเนี่ย
พอ
บ่แพงอีหลีบาทเนี่ยมันดีใจอีหลีเลยคนยางได้เนี่ย
หลวงตามีอาการปวดบริเวณไหนเจ้าคะ
ปวดตั้งแต่เอว สะโพก เส้น หน้าขาเนี่ยหน้าตามลงไปเนี่ยปวดหมดเลย
ค่ะ
ทำงานหนักก็ไม่ได้กวาดจะกวาดยักย้ายยังไม่ได้เลย
อืมเจ้าค่ะ
อืมเพราะ
มัน อืม
เพราะว่ามันมันมันเป็นมานานแล้วถึงหกปีแล้วไง
จ้า
อืม
ค่ะก็คือหลวงตาเป็นกระดูกทับเส้นนะคะปวดหลังสะโพกร้าวลงไปตามขาแล้วก็มีอาการถึงขั้นชาแล้วนะคะแต่ก่อนก่อนที่จะได้ทานอ่ะหลวงตาเดินได้ขนาดไหน
ก็บอกว่าแค่นี้แค่โบสถ์เนี่ยต้องต้องพักสองเที่ยวอ่ะพักเที่ยวหนึ่งอ่ะครึ่งกลางอ่ะ
มันจะอ่อนแรงไปเลยใช่ไหมเจ้าคะ
มันจะเดินไม่ไหวเลยตูดมันเตี้ยลงเลยอ่ะ
อ่าค่ะ
มันดึงอ่ะเส้นมันดึงอ่ะ
ก็ได้ตัดสินใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ดีบูนของเราไปนะคะแล้วก็หลังจากทานแล้วก็มีอาการดีขึ้นแบบไหนบ้างเจ้าคะ
พอกินไป กล่องแรกมันมีห้าซอง
ค่ะ
ก็ฉันไปสามซองก็รู้สึกว่ามันปวดขึ้นปวดขึ้นปวดขึ้นจนหมดห้าซอง แล้วมันก็เบาปวดลงปวดลงปวดลง
ค่ะ
จากคนเดินไม่ได้ห้าเมตรเนี่ย กลับเดินได้ห้าเมตรและเดินได้หนึ่งกิโลไปกลับได้สบายกินหมด เก้ากล่อง
อ๋อหลวงหลวงตาฉันไปทั้งหมดเก้ากล่องก็
อ่า
เห็นผลลัพธ์ที่ว่าสามารถเดินแบบว่าไปได้เป็นกิโลได้
อ่า
ไม่อ่อนไม่เมื่อยเหมือนเดิมใช่ไหมเจ้าคะ
ไม่ไม่เหมือนเดิมไม่ปวดเหมือนเดิม
ค่ะ
เมื่อก่อนนี่ไปได้แค่ สลานก็พักผ่อนแล้วต้องพักพักครึ่งทางแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ไปได้สบายรวดเดียว
ตอนนี้ไปบิณฑบาตได้หรือยังเจ้าคะ
บินได้แล้วโยม
ค่ะ
บินได้แล้ว
ถือว่าสุดยอดแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคาเห็นผลลัพธ์ได้ขนาดนี้นะคะ
คุ้ม อ่าคุ้มราคาดีมากเยี่ยม
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่า มันก็ สำหรับ ลงทุนก้อนเดียวอ่ะ ไม่ต้องไปรอคิวเอายาหมอมากินอีกแล้ว
ค่ะ
เพราะยาโรงพยาบาลเนี่ยอาตมาก็รักษาจังเลยไม่ไม่ไม่มีรู้เรื่อง
ค่ะ
ปวดหายปวด แล้วก็เป็นอีก
ค่ะ
หมดฤทธิ์ยาก็เป็นอีกอย่างนั้นแหละ
สุดท้ายมาจบที่ผลิตภัณฑ์ดีบูนนะ
จ้าสุดท้ายมาจบที่นี่แหละรู้สึกว่ากินยาดีบูนี่เข้าไปแล้วมันก็ อาการเหล่านี้มันก็ค่อยๆคคลายไปหายไปเรื่อยๆ จะหายแวบไปเหมือนเทวดาไม่ใช่อะ
ค่ะ
มันก็ต้องลงทุนกันหน่อยนะ ถ้าจะผ่าเนี่ยก็โทษทีเถอะสองผ่าสองเที่ยวยังไม่หายเลย
ค่ะ
เพราะว่าน้องชายก็ผ่าน้องสาวก็ผ่า นะ
หลวงตาก็คือคิดว่าทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันคุ้มค่าคุ้มราคาใช่ไหมคะ
คุ้ม ดีกว่าเราไปผ่าไม่หาย
ค่ะหลวงตาทานผลิตภัณฑ์ดีบูนเนี่ยมันมีผลข้างเคียงอะไรไหมมันกัดกระเพาะ
ไม่มีจะโยมไม่มีไม่กัดกระเพาะไม่อะไรทั้งสิ้นเลย
ค่ะ
ดีมากดีมากตัวนี้ดีมากเลยเพราะว่าไม่กัดกระเพาะผมไม่กินอย่างอื่นแล้วอย่างอื่นกินมามาหมดแล้ว กัดกระเพาะจนเข้าโรงพยาบาล
อ่า
สามสี่เที่ยวแล้ว
อ่า ให้หลวงตาช่วยบอกหน่อยนะคะว่าไม่ได้ถูกว่าจ้างไม่ได้เป็นหน้าม้า
ไม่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 จะเป็นได้ยังไงคนขายอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้อาตมาอยู่นี่
<laughs>
เขาขอสัมภาษณ์ก็ขอมาเลยให้ความจริงได้เพราะว่าเรื่องทั้งเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องความจริง
จ้า
อาตมาไม่จนพอที่จะต้องไปรับจ้างหรอกพระรับจ้างได้ที่ไหนแล้ว
<laughs> ใช่ค่ะ
อืม
เห็นผลลัพธ์จริงๆนะคะก็อยากจะ
เห็นผลลัพธ์จริงๆ
มาแชร์ประสบการณ์นะคะอยากจะมาบอกกับคนที่มีอาการเดียวกันได้ลองตัดสินใจกับผลิตภัณฑ์ดีบูน
มา
นะคะ ค่ะ
ยินดีด้วยถ้าใครตัดสินใจมาทางนี้นะ ขอส่งเสริมด้วย
ค่ะ
เพราะว่ามันได้ผลจริงๆ
ค่ะ
ถ้าไม่ได้ผลอาตมาไม่กล้ารับรองหรอก เพราะอาตมาก็ ทุกวันนี้ก็ไม่ปวด
ค่ะ
ขอให้ดีบุญก็ อ่าคงคุณภาพตัวยาไว้เหมือนเดิมก็แล้วกัน
ค่ะ
นะทาง ผู้กินจะได้มีความสุข
ค่ะ
เออแล้วก็หายจากโรคภัยตัวนี้มันทรมานมากจริงๆแล้วเป็นกันเยอะจริงๆโยม
ใช่เจ้าค่ะโรค
เป็นเยอะมากเลย
โรคนี้เป็นโรคของผู้สูงวัยนะคะ
อืม
น้ำในไขข้อเขาเสื่อมสภาพนะเจ้าค่ะค่ะแล้วก็ทรมานมากๆเลยใช่ไหมเจ้าค่ะ
ใช่ ทรมานมากโอ้ลุกโอยนั่งโอยนี่
อ่า
เอายืนลุกไม่ได้เนี่ยเอามือยันนี่ด้านแล้วด้านอีกเนี่ย
อ๋อนี่แหละค่ะเกิดจากที่ว่าแบบจะลุกเอาค้ำ
อ่า ลุกแล้วเอากำปั้นดันไปอ่ะ
อ่าจนมือด้านนะคะ
เนี่ยด้านด้านจนเอามะนาว ถูจนเหลือบางเนี่ยมันก็หนาตึ๊บเลย
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีคุณพ่อนะครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่านะครับ ให้คุณพ่อแนะนำตัวก่อนนะ
ครับ
คุณพ่อชื่อ
วีรพันธ์ตันกลางครับ
อ๋อคุณพ่อวิรพันธ์ตันกลางนะครับ
ครับครับ
อยู่ที่ไหนครับพ่อ
อยู่บ้านโคกมะกอกอำเภอสูงเนินครับ
โคกมะกอกอำเภอสูงเนินนะครับคุณพ่ออายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับครับ ห้าสิบห้าครับ
อายุห้าสิบห้าอืมแล้วก่อนหน้านี้
ครับ
คุณพ่อมีอาการยังไงบ้าง
โอ้ยปวดนอนไม่ได้เลย เดินไม่ได้เลยนอนเป็นเดือนนะ
อืม อืม
ครับ
ปวดตั้งแต่ช่วงไหนถึงช่วงไหนครับพ่อ
ช่วงสะโพกลงไปตีนนะขาลงไป
อืม
ครับ
มันร้าวมันตึงไปทั้งหมดเลยใช่ไหมพ่อ
ครับ เท้าไม่ได้เลยแตะพื้นไม่ได้ตีนแตะพื้นไม่ได้
อ๋อ ย่ำลงไม่ได้เลย
ย่ำลงไม่ได้ต้องนอนกลิ้งเลย
เข้าห้องน้ำเป็นยังไงครับ
โอ้ยต้องประคองพระไปโอ้ยกว่าจะไปถึงเก้าอี้ใช่เก้าอี้ดันไป
อืม
อ่า
จากอาการที่คุณพ่อเป็นอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าหมอนรองกระดูกทับเส้นใช่ไหมครับพ่อ
ครับครับ
คุณหมอเห็นบอกว่ามีคุณหมอนัดผ่า
ใบนัดด้วยมีใบนัดผ่าด้วย
มีใบนัดมายืนยันด้วย <laughs> อ๋อนะครับคุณหมอก็คือคุณหมอนัดผ่าแล้ว
ครับอยู่ในรถ ครับ
ก็คือไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวเลยมาเห็น YouTube ลองเห็นโทรศัพท์เห็นเลยลองสั่งมาดู
อ๋อก็คือช่วงนั้นก็คือเรา
นอนอยู่
คือไปไหนไม่ได้แล้วก็คือนอนนอนดูนอนเล่นโทรศัพท์
ไปไหนไม่ได้ ครับครับ ครับ
แล้วก็บังเอิญว่าเปิดเข้ามามาเจอตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนพอดี
อ่าผลิตภัณฑ์ดีบูนพอดีเลย
อืมนะครับพอพ่อทานแล้วนะครับเป็นยังไงบ้างเห็นผลอยู่ที่ซองที่เท่าไหร่พ่อ
อ่า ซองประมาณซองที่สี่
ซองที่สี่ก็เริ่มเห็นผลแล้ว
ครับครับ
เรารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับ
ครับ ค่อยขยับขาก้าวเดินได้นะ จากเดินไม่ได้ค่อยลุกไปเอ้าเข้าห้องน้ำได้แล้ว
อืม เราก็เริ่มแปลกใจแล้วว่าเอ๊ะ
แปลกใจเอ๊ะใช่ตัวยาตัวนี้ไหม
แต่เราไม่ได้ทานอย่างอื่นเลยใช่ไหมครับ
เคยยาทุกอย่างก็เคยทานหลายอย่างอยู่
อ๋อทานมาหลายอย่าง
ไม่หายไม่ลุกไม่ขึ้นเลยละ
อืม
ฉีดก็เคยไปฉีดที่หมอ เออโรงพยาบาลก็เคยไปฉีดก็ไม่หาย
ก็คือมัน คือใครไม่เป็นจะไม่รู้ใช่ไหมเพราะว่าอาการมันเป็นอย่างนี้คือเราใจฝ่อแล้วล่ะคุณหมอนัดผ่ายังไงก็ต้องผ่าตามที่คุณหมอแนะนำถูกแล้ว
ครับ ครับ ครับทางทางสุดท้ายก็คิดว่าไปผ่าแล้วแหละ
<laughs> ทางเลือกสุดท้ายแล้ว
เออเรียกสุดท้าย
อืม นะครับจากคนที่เดินได้เนี่ยกลับไป
อ่า
ใช้ชีวิตลำบากเนาะก็คือเดินไม่ได้
โอ้ใครมาเป็นไม่รู้หรอกโรคเนี่ย
นะครับ
<laughs> ไม่เคยเป็นสักทียังไงล่ะในชีวิตไม่เคยเป็น
ใช่ใช่ใช่ เราก็ไม่คิดว่าเอ๊ะกล่องนี้ จะทำให้เรากลับมาเดินได้ใช่ไหมครับพ่อพ่อทานไปทั้งหมดกี่กล่องครับ
อ่า ครับครับ สอง
ทานไปสองกล่อง
ครับกล่องแรกก็หายแล้วแหละกล่องแรกมันหายแล้วแหละ
กล่องแรก กล่องแรกเห็นผลแล้วเอ้ยเริ่มไม่แน่ใจ
ครับครับ
อ๋อแล้วพ่อก็สั่งโทรสั่งอีกมาอีกกล่องที่สอง
เออสั่งมาอีกเออสั่งกล่องที่สอง
พอทานกล่องที่สองไปเป็นยังไงครับพ่อ
โอ้ก็เดินได้ที่นี่จาก โลก็ลองนับดูเป็นสองโลไปอย่างเงี้ยเออผม
อ๋อ
พ่อจะนับไงแต่อย่าไปเดินหลายไม่กล้าไงล่ะ
อ่าครับ
ขามันจะสั่น
คือกล้ามเนื้อเราอ่อนแรงกันแหละ
เอออ่อนแรงยังอ่อนแรงอยู่เลยลองลองเดินดูวันละโลวันละโลเพิ่มไปเรื่อยจะรู้หรอก
อืมอืมอืมเคยเคยเรายัง อืมก็คือเหมือนเด็กหัดเดินเลยใช่ไหมพ่อตาม
ครับ ครับครับครับ
step นั้นเลยใช่ไหม
ครับอ่า
อืมอืม
อ่า
อ่าโอเคครับผม อ่าดื่มเลยนะครับ หรือว่ากะให้เราทานหมดนั่นแหละนะครับ ปริมาณของน้ำอืมนะครับหมดแล้วนะครับ
อืม
อืมอันนี้คุณพ่อก็ทานให้ดูเรียบร้อยแล้วว่าทานง่ายรสชาติเป็นยังไงครับไม่มีกลิ่นฝาดฝาดขม
ครับ ไม่มีไม่มีครับ
อืม ธรรมดาเลยเหมือนสวัสดีคุณพ่อนะครับ
สวัสดีครับ
ครับผมให้คุณพ่อแนะนำตัวก่อนนะครับคุณพ่อชื่อ
พอเวที
พ่อเวที
เออคนเขาไอเขาสวนกวางน้ำพองที่อื่นเสียนเวเสียเวแตะกอนเขาถึงจากเบิร์ดคนเขียนเบิร์ด
พ่อปวดตั้งแต่ช่วงสะโพก
เนี่ยถ้าช่วงเนี่ยสะโพกลงไปเนี่ย ขัดแต่ว่าขัดยืนขึ้นมันจะต่ำขึ้นมาฮอดเอวขัดเขายืนน่ะ
ตึงลงมาที่ขา ข้างเดียวใช่ไหมครับพ่อเป็นข้างเดียว
ข้างเดียวเป็นข้างเดียว
แต่ทำให้เราแบบใจเสียเลย
โอ้ย ตายซะดีกว่า ตอนนั้นน่ะเออ
ตั้งแต่ ตั้งแต่ช่วงเอว
แม้ตาบายก็บ่ได้ อาบน้ำก็ลูบบ่ได้
อืม
เจ็บพอทั้งนอกวันเถอะ
อืม
ไปฉีดยามากอะ พอตัวเรา
ครับผม
กินยาเมื่อแล้วเตะอีก
ปวดขึ้นอีก
กลับไปอีกเออสามสัปดาห์ พอดีเลยเรียนเนี่ยติ๊กต็อกเนี่ยลูกหันเรียนให้ละ บาดนี้ก็เลยเห็นหลวงพ่อนั่นเว้า
เพราะว่าเรา
เว้าอยู่ในโทรศัพท์น่ะ
อ๋อ ครับ
เราว่าเรายางบ่ได้มาหลายเดือน บัดนี้เราว่าเรายังกลับไปมาได้เป็นโล ก็เลยถามลูกถามเต้า
ครับผม
พ่อเสียแล้วล่ะคันพระพูดว่าสนอก
อ๋อครับ
สั่งให้พ่อซะว่าสนอก
ก็ลองสั่งมาทานดูคุณพ่อสั่งสั่งไปกี่กล่องครับตอนนั้น
เออพ่อ สั่งไปสามกล่อง
อ
เออื
ม
มากันแล้วย่ำมือเช้ากินเขาแล้วก็เลยกิน
ครับ
เออคือยังมันมือออกเนี่ยมองเขาจะเขาปวดเนี่ย
เหมือนเส้นมันคลายออกใช่ไหมพ่อ
เออ บาดนี้ตื่นเช้ามาเอาเอามือมาลูบสะโพกลูบได้บายได้ สะโพกเนี่ย
ไม่เจ็บเหมือนเดิม
บ่บ่เก็บแต่ว่าอาการมูนี่ยังเข่งยังตึงอยู่
อืมเพราะว่าเพิ่งเป็นวันแรกใช่ไหมครับ
เออกินท้องแรกอะ
อืมคุณพ่อเห็นผลตั้งแต่ซองแรกเลย
ท้องแรกเลยอันนี้ เมื่อเมื่อเมื่อกินท้องแรกนอนลาบเนี่ยนอนได้ประมาณเที่ยงคืน
ครับ
มีอาการขึ้นมาอีกเลยขึ้นนอนเปรคือเขา
อืม
บาดขึ้นที่สองมาล่อมึงอีกบาดนี้นอนนอนนอนพื้นราบสอดแจ้งได้เลยเท่าดูนี่เลย
อ๋อก็คือ
เดี๋ยวนี้นอนพื้นราบได้แล้ว
นอนพื้นได้ปกติเลยเหมือนที่เราเคยนอนมา
เออ เออ เออเหมือนกันที่
นะครับ
นอนว่า
อ๋อ
มันดีใจอีหลีเลยคนยางได้เนี่ย
แล้วคุณพ่อเวทีทานตัวไหนอยู่ครับพ่อเป็นเป็นตัวตัวนี้เนาะ
เออ ตัวนี้ เนี่ย
ตัวผงชงดื่มเนี่ย
เนี่ย
อืม
ของตากินได้ เจ็ดซอง ดีมาแต่ซองที่แรก
อ๋ออันนี้ก็บอกเลยว่า
โอ้ยอยากให้ผู้ใดเจ็บทนอยู่จะไปทรมานเงินเงินพันเนี่ยเงินสองสามพันเนี่ย บ่แพงอีหลีบาทเนี่ย
ครับ
มือพอมาที่แรกเพราะว่าโอ้ยพอจนที่กินบ่ลงไปว่าแพงแห้ง
อาการอาการแบบเนี้ยถ้าใครไม่เป็นกับตัวเองไม่รู้
เออ บ่รู้อยากให้เป็นเดี๋ยวเดี๋ยวให้กินเบิ่ง
ถ้าใครเป็น
อยากส่งบุญส่งกุศลไปหาผู้เฒ่ารุ่นเดียวกันคือคนหนุ่มเนี่ยกิน
ครับ
สิได้ไปมาคล่องไปวัดไปผ้าได้คล่องนะเป็นถือว่าไปเห็นเวียกเห็นงานบ่ได้ก็ได้เป็นบ่
ครับ
แต่ว่าพ่อเนี่ยโว้ยขึ้นรถไถได้แล้วประมาณเจ็ดซองเนี่ย
คือใคร
คือนี่คือบ่มีหยังเกิดขึ้นเนี่ย
ใครอย่ามาแตะว่างั้นเถอะ
โอ้ ยแก่สูงแห้งก็บ่ได้เจ็บไหล
ผลิตภัณฑ์นะครับคุณพ่อเนี่ยชื่อชัดเจนเลยดีบูเน่
อืมนี่แล้วไปหมอเบิ่งหมออ่านเบิ่งแล้วห้ย
ดีบูเน่สอง อันนี้คุณพ่อ
กินได้ทุกพ่อมีแต่วิตามินพะนะ
นะครับตัวคุณพ่อเวทีเองเนี่ยนะครับแกยังไม่มั่นใจแกนำผลิตภัณฑ์ดีบูนเนี่ยนะครับเข้าไปให้คุณหมอ
อืม อืมเงามันจะ
นะครับ แล้วก็ตรวจ นะครับคุณหมอฟันธงเลยว่าไม่มีสารตกค้างไม่มีสารเซลลอยด์นะครับอันนี้บำรุงกระดูกของแท้เลย
เออ แล้วเอาไปให้อันยังก่อเขาพวกขายยาเขาเอินยังก่อ
นะครับ
ซุปจัดยา
เภสัช
เออเภสัชเอาไปเภสัชเบิ่งน้ำพร้อมเด่น
อืมเภสัชก็ตรวจสอบแล้ว
ว่าหมอกับเภสัชที่เว้าคือกันบ่นะ
เหมือนกัน
พ่อที่ทดสอบปันนั่นเนี่ย พอเป็นคนบ่ยานหมอพร้อม
แสดงว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ตัวจริงเลย
ว่า